มันน่าสิได้ฟังจังซี่เด้เนาะ จังบ่ต่างกัน
แล้วบ่อยเจ้ามาก็ตั้งต้องการเจ้าบ่มา
อีพ่อก็เว้าบาปล่ะบ่ฮู้จักเนาะ เห็นแต่อยู่ในเฟซว่ามีหมอลำบ่วางสิเสือ ว่าไปหาบอกว่าบ่มี เอาเอาเอาเด้อแม่กับลูกเฮ็ดกันนี่ สาธุ สาธุปู่ย่าเอ้ยอีปู่ขี้หอมเมื่อมาฟังลำเด้อ เอาละนี่จังว่าขันดอกไม้โยกขึ้นเพียงตาขันสมมาโยกขึ้นเพียงเก่า โอมพระภูมิเจ้าที่ธรณีรักษาขาลำไปอย่าได้ค่าขาลำมาอย่าได้ของ ผิดแม่นแลนเพียงแนวใดอาหูสีให้แก่ลูกแก่หลานสะก่อน ลูกเต้าได้ย่างก้าวสาวดึงเขามาถึงบริเวณแห่งนี้ภูมิเจ้าที่ธรณีรักษาจงนำพาด้วยคุณงามความดี บัดนี้หันมาบังกับพ่อแม่พี่น้องผู้ฟังลำสวัสดีคุณค่าพวกเจ้าหน้าเจ้าสวนกรรมกรทั้งมวลและพ่อข้าราชการลูกหลานกรรมกรมาหิวหลับหิวนอนเพื่อฟังร้องฟังลำถ้าผิดพลาดบางคำไม่ไพเราะเจาะจงพวกพระเจ้าพระสงฆ์มือสิบนิ้วผู้ข้าขออภัยถ้าผิดพลาดตอนใดพระคุณท่านผู้ใหญ่ อภัย ด้วย โอ้ ละนอ นวลนวล เอ้ย เอาละนี่จังมาฟังเด้อเจ้าคุณพ่อศรัทธาเมื่อนี่เป็นเวลาลำงานสมโภชขออภัยโทษน้ำป่าน้ำป่าทั้งคุณลุงคุณตาไปคุณเฒ่าคุณแก่ถึงคุณพ่อคุณแม่นี่พระสงฆ์องค์ศรีทั้งนักปราชญ์แม่ที่ที่เฉลียวฉลาดทั้งบัณฑิตนักปราชญ์และบุคอาจารย์มาวันนี้อภัยโทษให้หลานนี่ผู้ความหูน้อยลำบดีอย่าเฝ้าด่าเฝ้าปล่อยเฝ้าเขียวเฝ้าขิลขอประกาศตั้งแต่เว้นซ้ำคนมากแม่คนมานั่งจากป่าท่านเฒ่านางสาวพ่อสันพงยาววันนี้ผมผมอย่าเฝ้ากดเฝ้าองค์ว่าแต่โตเปียวนั่งทั้งพี่ก็ให้หัวใครเหลียวหันมาพี่เนี่ยขออภัยคุณแม่ละผู้เป็นศรัทธาเพิ่นได้จ้างหลานมาก็เป็นเงินหลายบาทได้หมอลำนี่ก็บ่มีว่าสลงเสเล่นนักก็บ่ทันเป็นละกะดัวกะลาเด้อคงบ่มีแววมีบาทนำเขาจากการบ่มีว่ามีขันมีห้ามีเฮแนวหมอลำขี้เล็กก็อยากได้ค่ายหลายขันก็คิดอยากไปพ่ายตัวอยู่ดอกแต่ว่าหาฉันบอกผิดพลาด เขาไปบางที่หาฉันไปผีเขาหลายโพดก็ให้ลูกข้าโทษฉันแน่เด้อนายนักประเดก็ได้ผู้มีความรู้เรียนออกจนเต็มตู้แก้มหักคำพี่พระบาทมีที่ก็จะตวงจะทำลายเด้อนายเอ่ยวันใดเด้อวันใดบ่ได้ข้าปีนว่าเตียงก่อนขอไว้ก่อนขอไว้ก่อนขอไว้ไว้ก่อนเด้อก็มาจังย้อนก่อนเข่าใส่กันเด้อก็มาจังย้อนก่อนเข่าใส่กัน เอาละนี่จังว่ามือนี่นั่นพวกท่านสัตว์ได้พร้อมหน้าพร้อมตาทั้งหลายหมวดหมู่หาหมอลำมาสู่ทั้งหันเวทีท่านหวังในความดีเป็นผลประโยชน์ได้ทำท่านสมส่วนในความมักก็ผลพร้อมใจกันทุกคนบาสัตว์ตายามนี้จึงสาราเพื่อแผ่ในสิ่งเสียไปบ่เสียดายอันใดเงินทองกองขาดแต่ว่าท่านฉลาดรู้แก่งยืนจริงเพราะพวกท่านนั้นหลิงในภายภาคหน้าเสียเท่าไรกับบ่ว่าแล้วแต่จำเป็นจะได้มีละประเด็นทุกลงทุกอย่างว่าโอกาสต่างๆนอกน้อมจิตใจเลยเกิดเป็นสัตว์ไทยสัตว์ท่าที่หนึ่งมิฉะนั้นก็จึงสร้างศีลกินทานเรียกว่าการจัดงานทำบุญหนุนทรงอารมณ์ดีปลอดโปร่งแขกเข้าสังสรรค์ตอนกลางคืนนะพ่อแม่พี่น้องตอนกลางคืนหลวงพ่อหรือว่าเจ้าคณะเจ้าภาพหาหมอลำมางานกลางเว้นแม่นประเทศได้สี่ผลสี่แจกแบ่งแทงผลพร้อมใจกันทุกคนมาสัตว์ตายาวพอเนื่องด้วยใจจดจ่อสร้างเจทางดีแต่ว่าสามัคคีในทางนี้มากหากุศลผลฝากชำระจิตใจถ้าที่เริ่มแก้ไขระบบด้านไปก่อนมีแพร่พันธุ์ผักพรเครื่องขินเครื่องทานได้สำรวจเหตุการณ์ตกลงปลงใจดีแล้วรับพรให้เป็นสัตว์ตาจริงจะมาท่านไปแล้วเด้อคุณพ่ออย่าไปห่วงอย่ากันยิ่งงานไหนจักกาเอาละท่านไปแล้วเฮาจะไปนึกว่าเสียดงเสียดายยันสัทธาเสื่อมค่ายขาดทุนพงดอกซ่าหยังพอซ่าหยังทรัพย์ภายนอกผ้าพองเงินทองมันอยู่นำเท่าของถมไปแม่นบ่คิดเป็นแนวคิดต่อเฮาสิบ่สมบูรณ์แม่นเงินเฮาสิสูญเสียหายเบี้ยบาทเอออันนั้นมันบ่ทอเฮาขาดเสียศรัทธาจึงมีภาษีต่างอิงไปในธรรมทานกล่าวว่าปมาโทรักขโตมาลังความประมาทเป็นมนทินแก่ผู้รักษามาวันนี้หลานก็เตือนศรัทธาเตือนไว้ให้จือคือว่าทำบุญนี่บ่แม่นทำซื่อๆได้ง่ายปานใดข้อที่หนึ่งให้รักษาทางใจนี่ระวังให้มากเวลาเฮานั้นปากสอลบกบกวนตั้งสติคำนวณไปทางมันแม่นสองใจของเราให้มันแก่นมุ่งต่อทางดีสามกายของเราก็ให้มีเต็มมันระยะมาฟังลำยาสะเกิดวิวาทตบต่อยตีกันมีกีตาลมเห่าหันสังร่วมทุกขาท่านไปแล้วจังสั่นยาสุไปได้กว่ากูได้มึงเสียให้มาตุ่มกับเปียหรืออันใดละก็สร้างบนของเฮาสีด้านคำประมาทกองบุญเสียสละต้นทุน เสียไปเป่าเป่าพุทธองค์ท่านเราให้รวมอินทรีย์สังรวมไว้ให้ดีหูตาจมูกใจมันดูถูกมีโลกมีโลกก็จะบ่ขึ้นบ่ลงไปดีมาแม่นคือศรัทธาเป็นแกนไก่สาบของการตั้งความมหาทานเหนียวยับประมาทละลึกไข่มันขาดจัดซีจริงจริงยันนี่แนวคานิ่งจากบานจากบอนโลภโกรธหลงเป็นตอนมันเตะกันทีขันฟังเทศไก่ฟังดีๆเวลาเพิ่นเทศจังรู้ผลรู้เหตุรู้ซองคำหมายพ่อแม่พี่น้องก็คือกันมาฟังลำก็ได้ อ่ะ อันนี้เว้ากันนัวหัวกันมวนกับพ่อแม่พี่น้องชาวคณะเจ้าภาพ วางหันเป็นฟังลำบาดนี้ฟังเว้าแต่ว่าเว้ากับบ่มวนคือลำเด้ออายเด้อแต่จำเป็นหมอลำจะต้องเว้า ว่าต้องภูมิใจดอกคันเอิ้นอาย อีกจักน้อยข่อยถ้าบ่อีกจักน้อยข่อยก็สิไปเสียเปรียบหมอนี่อีกเด้ อ่ะ มันจังได๋มันก็ต้องได้เอิ้นข่อยอีหล่าอยู่ดีๆล่ะโอ้ยจะมันเกิดผิดหุ่นผิดปางแท้เนาะเออเอาสาธุถือว่าถือว่าต่ออายุเนาะ เออถือว่าต่ออายุเนาะอายเนาะ
เอาเรามีคนอยากเว้านำมันดีไป
เออเฒ่าแล้วมีคนอยากเว้านำมันดีแล้วล่ะวนาวันนาเออเอาขอบบุญขอบคุณหลายๆเมื่อนี้ภูมิอกภูมิใจเว้ากับบ่เว้าอื่นเว้าไกลดอกพ่อแม่พี่น้อง ห่างเหินกันไปหลายฟ้าหลายปี โลกอันนี้จะเป็นมันโลกบ่ดีคักเด้อโรคโควิดพะนะเฒ่าพอเป็นในทางบ้านเจ้าเป็นบ่ โอ้ทางบุญก็เป็นติบ่ค่ะ เออหมอลำนี่ก็ว่ามันก็ขาแซ่คือกันล่ะหมอลำก็ได้เนาะเฒ่าพอเนาะสร้างหัวมันเถาะเพิ่นกล่าวไว้ว่าอโลคยาปารมาราภาบุคคลผู้ใดเกิดมาบุคคลผู้นั้นบ่มีโลกนี่ถือว่ามีลาภอันประเสริฐเกิดมาแล้วอาศัยธาตุสี่ขันธ์ห้าดินน้ำลมไฟเด้อพี่หมอลำเด้อ คนของเฮายิ่งกะตามไส้กะสร้างเกิดมาแล้วอาศัยธาตุสี่ขันธ์ห้าดินน้ำลมไฟปัทวีกะไว้นั่นคือธาตุเป็นดินสิ่งนั้นเป็นของแข็งแยกปุ่นแข็งไว้อาโปได้ของเหลวละเอียดจับได้คือธาตุน้ำมันตามแท้ว่าทั่วกาย เตโซธาตุแล่นใหญ่อบอุ่นคือไฟวายโยคือธาตุลมสูดหายใจได้อากาศนั้นช่องว่างในกายวิญญาณธาตุเกิดความรู้สึกกระทบกันต่ำต้องจับเข้ามาในห้องตัณหากะว่าเมียนไผบำเพ็ญละได้เสียหายห่วงบ่ห่วงกาม คนเฮาเกิดขึ้นมาอยู่ในบ่วงกามเมิดสุคนเด้ออ้ายเด้อกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหา สารุปแล้วว่ากิเลสพันหาตัณหาลอยแปดกรรมมาคุณขาพร้อมดึงหน้าว่าจองหลังตัณหาหักลูกคือเสื้อผูกข้อตัณหาหักเมียนั่นคือปอผูกศอกตัณหาหักเขาของเงินทองนั่นคือปอกสวมตีนบ่มีไผสิหนีพ้นไปพ้นแต่องค์สัมมาสัมพุทธเจ้าของเราองค์เดียวเพิ่นได้ตัดกิเลสกายคายกิเลสออกสำลอกกิเลสหลุดถึงวิมุตติเรียกว่าพระอรหันต์เหตุฉะนั้นเจ้าก็คือกันข่อยก็คือกันบ่มีผู้ใดหนีพ้นจากบ่วงกามดอกเท่าพ่อเท่าแม่ผู้ฟังลำเด้อแต่ว่ามื้อนี้ขอไหว้ไว้สักก่อนเด้ออีพ่อเจ้าภาพเด้อ ไหว้พ่อไหว้แม่อันพ่อใหญ่นั่นเป็นได้ได้ยินข่าวว่าเสียบุญกฐินติผู้ขาไอ้หมอลำแปลบุญนำเลยเด้อ
จ้างหมอลำเรามาฟังลำ
โอ้ฟังลำสิจ้างเอาหมอลำฉันบอกโอ้เนาะสาธุสาธุให้บุญหอดบุญถึงเลยเด้อ
บ่ายสามลงไปลงนั่งเลยนั่งเลยพะนะ เลยพะนะบ่ายสามเต้าพะนะ
สิให้เศร้าบ่ายสามเสียลงตีสาม
บ่ายสาม
ป้าด
ลงบ่ายสามแต่ว่าเฝ้านั่งเนาเนานั่ง
เฝ้านั่งตีจักแล้วเอาไหว้ข่อยมาเป็นคู่ข่อยก็สิสอนมันไปแต่ทุกขาพี่แล้ว <laughs> ธรรมดาเป็นหมอลำผู้ชายอย่ายืนกี่ดีมันคือหลักมองเดียวไม่รู้วนเห็นบ่พอพัดเพิ่นเพิ่นลำถ้าเป็นถ้าเป็นนกน่ะถ้าจับไม่แล้วย่อยคนยิ่งถือแต่เข้าใจจังสันฉะนั้นแล้วการร้องการล่ำเวลาบ่หลายพะนะเอาสมมุติว่าไหว้พ่อไหว้แม่ไหว้เพื่อหยังไหว้เพื่อว่าผิดพลาดหาผิดหาพลาดคนเฮาหูปานใดก็พลาดฉลาดปานใดก็พังซี่ตีนยังก็ยังลมสังเกตเบิ่งบักม่วงสมสมสุกแล้วก็ยังหวานเดี๋ยวนี้ตุข่อยเป็นสาวเดี๋ยวนี้นมบ่ย่างให้เฒ่ามาเบิ่งแม่ให้เด็กน้อยเอิ้นแม่ก็สะก่อนท้องข้าขอยานย่านป่านหำลิงโทนในป่าได้ลูกสามแล้วสิหาย่านหอดบักแอวเมื่อไปสู้ละก็แล้วป่านหำคนป่วยสุบัติต้องย่านหมอลำไม่ยิ่งหนีไปทางพุ่นแล้วกูมีทางออกกันแล้วกัน <laughs> เอาละฉะนั้นเอาจังซี่บัดนี้เฮาใส่เวลาบ่หลายมื้อนี้ฐานะที่ว่าเฮาเป็นลูกจ้างเพิ่นแม่นบ่มาเสพมางานมาบูชามือมาถวายเสียงน้ำหลวงปู่ขี้หอมของเฮาเอ่อภูมิเจ้าที่ธรณีรักษาปู่จานของเฮาเออฉะนั้นแล้วการร้องการล่ำมื้อนี้เฮ็ดจังไดสิม่วนหูผู้ฟังเฮ็ดจังไดสิพอใจผู้จ้างให้คนฟังได้ยกมือสร้างลานสอดแจ้งนำกันแนวต่างคนต่างดันใส่การไม่ได้เปรียบประมาแล้วว่าจังไดหนึ่งการร้องการล่ำเฮ็ดจังไดหั่นล่ะฝ่ายโลกเขาสิล่ำมาแต่ใสฝ่ายธรรมเขาสิล่ำมาแต่ใสมื้อนี้ถือว่าเพิ่นทำบุญแต่ว่าบุญบุญนี้บ่มีไผปันแจกมันบ่แหกออกได้ล่ะคือไม้ผ่ากลางคือจังเฮากินข้าวเฮากินเฮาก็อิ่มบ่อนไปอิ่มท้องเอ้ยเขาพูนผู้บ่กินเอาล่ะฟังได้เจ้าคุณพ สัตว์ไทยเฮาสิลำจังไหนนำกันมือนี้มักจังไหนคือละพี่ข้างนอกข้างหน้าคือพวกเจ้าศรัทธาสิพอใจใหญ่ว่าการลำนี้มันก็มีหลายท่าหลายวาดหลายวงมีก่อนถูกก่อนหลงก่อนขืนเชียงวาดมีก่อนเยยก่อนสาดก่อนนุ่มก่อนห่อไผกะเลียนมาพ่อคือกันน้องโมบาดนี้ขอถามผู้ละผู้นักประพันธ์แต่ว่าตัวของฉันยังลำเป็นประโยชน์ขออภัยโทษเด้อพี่หมอลำคือมือนี้เฮาได้ขึ้นมาสู่ถึงงานเวทีสิเฮ็ดแนวใดดีเฮาลำวันนี้แต่สมัยก่อนกี้มีโจทย์มีถามต้องซอยด้วยวงหันหรือฟุ้งความแล้วแต่พอเป็นนักสู่ว่าเดินเป็นลำอยู่ดีหน่อยลงน้ำอยู่ตามนิดหน่อยเขานิยมทั้งลอยเตยลุงเตยเลยอันโมนี่ก็เคยแข่งขันมาเนี่ยแต่เดี๋ยวนี้พวกกำลังสิแพ้ขึ้นอีกสองอันหนึ่งคดีทำสองคดีโลกถ้าไปเก่งเฮโปกนับถือถือหางแล้วไม่มียอมทางบทดีบทแงน อ่ะ อันนี้มันปรึกษาการลองการล่ำ ล่ำให้ผู้เฒ่าฟังสิล่ำจังไหนล่ำให้คนหนุ่มฟังล่ำจังไหนล่ำให้เด็กน้อยฟังล่ำจังไหนแล้วแต่เจ้าเด้ออันนี้ถือว่าเป็นการปรึกษาฉะนั้นยกนี้ว่าท่านได้ว่าหลายยายห่างยกรุ่นจังค่อยจ๋าชี้โจยกันไปหลายแนวบัดนี้เอาค่อยปูทางไว้เจ้าคือสิเข้าใจเนาะเอาเลยเด้อเวลาสามชั่วโมงเด้อ เอาให้มันเอาให้มันได้ เออเอาให้มันม่วน เอาบัดนี้การเดินบัดนี้เดินดงก็มีเดินนิทานก็มีนิทานก็มีหลายนิทานมีนิทานวรรณคดีโลกวรรณคดีธรรมลำนิทานวรรณคดีไทย วรรณคดีโลกมีอย่างแน่มีกระดำกาดอนแตงอ่อนแตงเขียวอรพินใจเดียวจำปาซีโทน ข่อยว่าบ่คือหมูเด้
นั่งเกียร์คือบ่วางที่
มันอยู่ไกลปูข่อยเลยบ่ว่า กะธรรมดาปูเพิ่นว่ากาดำกาดอนแตงอ่อนแตงเขียวอรพินหนีเขียวจำปาซีโทน แล้วบ่ได้เคี่ยวดอก มีแต่พี่แม่นนั่นล่ะเคี่ยวเห็นบ่ไปเป็นแมงมีอยู่ทั้งต้นบักเบีย เออหั่นล่ะแต่เป็นบักมีแล้วก็ยังบ่ไปตอมบ่อื่นแน่นอนก็ยังมาตอมหมักให้อยู่คือเก่า เอาล่ะอันนี้เพิ่นเอิ้นว่านิทานวรรณคดีโลก บัดนี้วรรณคดีธรรมกล่าวกันมาตั้งแต่เจ้าชายสิทธัตถะลงมาเกิดเกิดแล้วย่างไปเก็บก้าวก้าวคาถาว่าอาโคหาอิมัสสมิงโลเกเสโถเสทโลอนุตตโลอัปยาคติคาชาตินติปุณณปโว ว่าจังสี่ก้าวไต่ไปจบสาวสนมลงนบนอบกายพายพื้นอันนี้เริ่มต้นแต่เพิ่นลงมาเกิด หรือสิว่าเอามวนมวนตอนเจ้าชายสิทธัตถะ หนีจากนางพิมพาออกไปบวชสืบสร้างว่างทางบ้านแบบเป้าแป อันนี้ก็เรียกเจ้าเพราะว่าข่อยจ่ายหน้าซ่องให้เจ้าแล้วแต่เจ้าสิเลือกเอาเพราะว่าข่อยบ่ฮู้ว่าเจ้าได้บ่ใดบ่ได้บ่ใดฉะนั้นข่อยกับเจ้าก็ต่างคนก็ต่างสาดน้ำใส่กันผู้ใดเปียกน้อยเปียกหลายอันนั้นเป็นส่วนหนึ่งอันนี้คือนิทานวรรณคดีธรรมบาดนี้คันวรรณคดีไทยมีหยังแน่วรรณคดีไทยมีกามนิตมีกามนิตว่าเศรษฐีมีอินเหนามีพาไพมณีมีนิราชเวียงเพียงแล้วแต่เจ้าสิเลือกเอาเปิดทางให้เบิดสุแนวแต่ช่วงนี้ข่อยบ่เว้าหลายยายห่างอันไว้หาหมองลงปงจังหวะยาวสักก่อนบ่เคียนเฮาบัดนี้อา ห่านกว้างๆอ้ายก็เซินไปเลยโลดบ่ต้องมาฆ่าเกี่ยวหมอลำแม่ยิ่ง พอเจ้าเป็นผู้ชาย มันสิงามกับเจ้าเสื่องเอาหลายๆ เอาละฮะนี่จังว่าเว้าซ้ำมีสาก่อนนอลุงบาดนี้จุงก่อนหลังผู้ฟังมันเอินว่าเร็วเดินไปหนาหาของส่วนตัวเอาละนออันนี้ฟังมันบอนเดิน จังละว่าพ่อเข้าแล้วลีลาเข้าไปเข้าเรียนนี่นานนี่นานนี่นานแน่นานมาเห็นสูงจึงเดินกันละแม่นหอนมีกังเข้าไปซ่อนอาสา กะดันงามันหอมกินแล้วก็ย่อมหมอเมาดูดอกร้อนขาเข้ามาได้วันการกองเสียงมันเลี้ยงนกนอตองเด่นกินหอมมีนั่นแล้วแล้วก็ย่อมบอนซอยหอมห้วยยำคำอยู่รอน้ำตาใต้สายห้วยวางลุงจักว่าหงหรืออย่างเสียงเซลเป็นเซลทองนุ่งแนวคู่ของเสียงกองกองใบละผู้น้อยนึงได้ละผู้น้อยนึงได้โกงทางถึงไปมันหากหลายเหลือเกินมูลิงสีเงินฉันเคยไปเที่ยวลินดงดอนหลายบอนมีฟังฟ้อนแม่จางทางขึ้นป่าไว้ไก่นั้นนั่นเป็นป่าไผ่นาอาลันงาดงดอนห้องว่อนทางบ้านมาลำข้ามใจได้ไปท้องนางเดินป่าบ่มาแค้นดอกไหนนาให้วางเอินภาษีหน้านวลนวลไว้กัน